สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ก็มีแรงบันดาลใจอันหนึ่งนะครับเพิ่งจะนึกขึ้นได้ คือเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ครบรอบอสัญกรรมของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับซึ่ง ท่านถึงแก่อสัญกรรมเมื่อสี่ปีที่แล้วครับยี่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ผ่านไปสี่ปีแล้ว พลเอกเปรมจากไป แต่สิ่งที่ผมฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไม ไม่ค่อยมีข่าว พลเอกเปรมเลย ไม่เห็นมีพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร ลูกป๋าทั้งหลาย ไปทำบุญ ให้กับป๋าเปรมนะครับ ซึ่งเงียบมากผิดปกติทั้งที่พลเอกเปรมเนี่ย เป็นคนที่เชียร์ พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดนะครับ แฟนรายการแปลกใจไหมครับผม แปลกใจมากก็เลยเป็นที่มา ของการที่จะ อยากจะทำคลิปใน วันนี้นะครับเพราะว่า แปลกใจ ที่พลเอกเปรม ไม่ค่อยมีใครเป็นข่าวนะครับ ไม่มีเป็นข่าวเลยเงียบเลย นี่ฮะ ขนาด ชมลุงตู่รัฐประหารเพื่อชาตินี่ เดี๋ยวผมปิดเสียงตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ทำรัฐประหารเพื่อชาตินะ นี่ฮะผลพลเอก ลืม ลืมป๋าเปรมกันหมดแล้วเหรอ
สำหรับ พี่น้องลูกหลานของเรา
นี่
เป็นโอกาสดีที่ เราจะแสดงให้เห็นว่า ไม่มีวันที่เราจะทอดทิ้ง
เออ
พี่น้องของเรา
นี่ฮะ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านฮาลาลและ
นี่ครับ แล้วก็พลเอกประยุทธ์ยกเลิก ภารกิจ บรรจุอัฐิพลเอกเปรมนี้หลายปีก่อนนะเอ้ยหลายเดือนก่อนนะครับ ทีนี้ มาดูใน Twitter นะครับมาดูใน Twitter ผมใช้ Search พลเอกเปรม ดูว่ามีข่าวพลเอกประยุทธ์มีอะไรไหม มีสลิ่มปกป้องสถาบันครับ ยี่สิบหก พฤษภาในหลวงและพระราชินีโปรดเกล้าพระราชทานพระไตรและเครื่องไทยธรรม พระราชทาน บำเพ็ญกุศล อุทิศให้พลเอกเปรม คล้าย ถึงแก่อสัญกรรมสี่ปีณวัดราชบพิตรฮะ นี่ฮะมีลูกป่านะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ แล้วก็มี นี่ฮะ มีทวิตเตอร์ ยี่สิบหกพฤษภาคมวันคล้ายวันอสัญกรรมพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตองคมนตรีและรัฐบุรุษสองราชการนะครับนี่ แล้วก็สลิ่มปกป้องสถาบันนี่ฮะ วันคล้ายวันอสัญกรรมนี่นะฮะ แล้วก็มีข่าวจำคุกคุณจตุพรนิดหน่อย นี่ฮะ ไทยรัฐ จำคุกจตุพรหนึ่งปีไม่รอลงอาญานี่ฮะ คดีปิดล้อมบ้านสี่เสาเทเวศยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบบ้านพักพลเอกเปรม และวันนี้นะครับวันนี้เมื่อสามสิบเก้าปีก่อนเอ้สามสิบ สามสิบเจ็ดปีก่อนเนาะ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ สั่งปลดพลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกจากตำแหน่งหลังจากออกมาวิจารณ์การลดค่าเงินรัฐบาลในขณะนั้น โดยพลเอกอาทิตย์เป็นนายทหารที่มีอำนาจสูงสุดในกองทัพก่อนพลเอกชวลิตยงใจยุทธรับตำแหน่งแทน วันนี้เลยครับ สามสิบเก้าปีผ่านไป แล้วก็มีแต่ว่ามีข่าวในพระสำนักนะครับ มีข่าวในพระสำนักครับนี่ฮะ
ราชินี พระราชทานผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมพระราชทานจำนวน สิบเอ็ด ชุด ถวายแด่พระสงฆ์ในการนี้ด้วย พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันตกรรม บึ้งติณสูลานนท์ และนางวินิตทันตกรรม ออดติณสูลานนท์ หลังสำเร็จการศึกษาทางทหาร ได้เข้ารับราชการทหาร ด้วยความรู้ความสามารถ จนกระทั่งดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ ยี่สิบสอง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้านงานการเมือง ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก ของประเทศไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ภายหลังจากยุติบทบาททางการเมือง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นองคมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และมีพระบรมราชโองการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศยกย่องไว้ในฐานะรัฐบุรุษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี ทั้งนี้พลเอกเปรมเป็นบุคคลที่มีความจงรักภักดีในการปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประเทศชาติมาตั้งแต่รัชกาลก่อนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุทิศกายใจในการประกอบกรณียกิจทั้งราชการแผ่นดินและราชการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีต่อเนื่องในรัชกาลปัจจุบันจบจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี
คือที่ผม สงสัยเพราะว่าผมอ่าน ข่าวหนังสือพิมพ์ผมก็ไม่เห็นข่าว พลเอกเปรมนะครับวันนี้ ครับอันนี้ก็ คือก็แปลกใจนะครับก็แปลกใจ ก็เลยทำคลิปมา ให้แฟนรายการได้ดูนะครับ แล้วก็มาดูปิดท้ายนี้สักหน่อยคำฟังชัดฟังชัดๆนะ ป๋าเปรมฝากอะไรกับนายกตู่และคุณป้อม ของมติชนฮะ ฝากไว้ ใครคิดถึงป๋าเปรมนะฮะและพลเอกประยุทธ์นะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ ได้มาเป็นนายก เพราะป๋าเปรมหนุนหลัง บิ๊กป้อมด้วยครับเนี่ยบิ๊กป้อม ถ้าป๋าเปรมยังอยู่จะว่ายังไงบ้าง
พวกเรา เหล่าทัพทั้งหลาย ผนวกด้วยตำรวจ ได้แสดงออกถึงความ รักความสามัคคี
อือฮึ
ความเสียสละ ความจงรักภักดี ให้ ประชาชนได้เห็น ตราบใดที่ ในเหล่าทัพ ยังดำรงไว้ซึ่ง ความเข้มแข็ง และก็ รักสามัคคีกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน ตราบนั้น ผมมั่นใจว่า นายกคุณป้อม และท่านผู้อื่นๆซึ่ง กำลังดูแลชาติบ้านเมืองอยู่ในขณะนี้ จะทำได้ สำเร็จ แม้จะยาก อย่างไรก็ ผมมั่นใจว่า ถ้าพวกเรายังดำรงความรัก ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ร่วมใจกันทำ เสียสละ ความสุขส่วนตัว
พูดเหมือนคุณชวนเลย
นำความสุขไปมอบให้ประชาชน
ลีลาพูดเหมือนคุณชวนเลย
เมื่อนั้น ผมมั่นใจว่า ตู่ คุณป้อมและก็คนอื่นๆ
อืม
จะ นำความสุข คืนให้กับประชาชน ได้แน่นอน จะทำให้เกิดความปรองดองในชาติของเรา ได้แน่นอน
อืม
ขอ ขอบคุณ นายกและคุณป้อม
อืม
และก็ท่านผู้มีเกียรติอื่นๆผู้ผบ.เหล่าทัพต่างๆ
อืม
ได้โปรดกัน ร่วมมือกันอย่างนี้ รักกันอย่างนี้ รักกันอย่างนี้ตลอดไปร่วมมือกันอย่างนี้ตลอดไป แล้ว เราก็จะได้สร้าง เกียรติประวัติให้กับกองทัพของเรา ให้กับรัฐบาลของ นายก แล้ว เราก็จะมีความสุข บนความเหน็ดเหนื่อย บนความยากลำบาก
อืม
บนความ เสียสละที่เรามีให้แก่
อืม
ประชาชนคนไทย ผมขอชื่นชม ยินดี และขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรด มองเห็น ขอให้ประชาชนได้มองเห็น ความเสียสละของพวกเรา ที่มีต่อประชาชนคนไทย ได้มองเห็นความเสียสละความสุขส่วนตัวของพวกเรา เพื่อความสุขของคนอื่น ขอให้ทุกคน มีความเสียสละ และ มีประสบความสำเร็จในหน้าที่ ที่ปรารถนาอย่างยิ่งในชีวิตของเรา ว่าจะทำให้ประเทศไทย มีความรักความสามัคคีปรองดองกัน แม้จะมีความเห็นแตกต่างกันก็รักกัน
อืม
ได้ ผมมั่นใจ ในตัวผบ.เหล่าทัพ
อืมอืม
มั่นใจในตัว นายกมั่นใจในตัวคุณป้อมมั่นใจในทุกๆคนของพวกเรา ว่าจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วย เป็น นำทางให้สู่ความสำเร็จ ด้วย เพื่อเป็น เอ่อเป็นของขวัญให้กับคนไทยและ
อืมของขวัญ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ แม้จะเหนื่อยยากอย่างไรก็ตาม
อืม
ขอให้ สำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการ
เผื่อใครคิดถึงป๋าเปรมนะ
ขอบคุณมากครับ
อืม อืม ขอบคุณมติชนทีวีนะครับ แล้ว
ไม่ประเด็นคือต้องออกมาปฏิเสธเหรอ
วันนี้ ผ่านมา ถ้าป๋าเปรมยังอยู่ จะรู้ไหมว่าพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ แพ้การเลือกตั้ง อย่างราบคาบ เก้าปี แห่งการสูญเปล่า ของรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ แล้วสิ่งที่พลเอกเปรมพูดไว้ ป๋าเปรมรู้ไหมครับว่ามันเป็นเก้าปีแห่งความสูญเปล่าและที่สำคัญ เขาจะ พรรคก้าวไกลชนะแล้วกำลังจะเข้าไป ปฏิรูปกองทัพ และยกเลิกเกณฑ์ทหาร สิ่งที่ ผมนั่งคิดเล่นอยู่ว่าถ้าเกิดวันนี้ ป๋าเปรมยังอยู่ <laughs> นะ ป๋าเปรมจะว่าอย่างไร กับ บรรดา พรรคก้าวไกลที่จะไป ยกเลิกนายพลปฏิรูปกองทัพที่พลเอกเปรมรักอยู่ นะครับก็ รำลึกสี่ปีแห่งการอสัญกรรมพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ขอบคุณรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ